แขกรับเชิญงเราเธอได้ฉายาว่าเป็นเจ้าแม่ของอาหารเสริมเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าลองมาหมดทุกอย่างทุกชนิดทุกประเภทแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเธอจะมีประสบการณ์ดีๆมาแบ่งปันให้กับผู้ชมนะครับขอบต้อนรับคุณน้นพารอดพัฒนาคุณครับสวัสดีครับค่ะสวัสดีครับทาไมต้องลองอาหารเสริมสารพัดชนิดทัชีวิตมันเป็นยังไงคะ คือเป็นคนที่ชอบทดลองเป็นคนที่ชอบท่าว่าชีวิตเป็นอะไรถึงต้องไปทดลองมันมีปัญหาอะไรกับชีวิตเริ่มอายุมากขึ้นแล้วตัวเองเริ่มเปลี่ยนแปลงเพราะดีที่ฉันเคยเป็นนางงามเก่าเพราะหลักฮะนางงามอะไรคะยังมีเขาอยู่มีเขาอยู่นางงามโน้ตม่าแล้วก็ผันใจของแต่ละรุ่นดิฉันกินเรียบค่ะแล้วัตอนพอสอนไหนในต้องบอกพอสอนไหนตอนที่ดิฉันเป็นนรู้สึกจะพศส2516นะคะ ตลาดใครเช็คเชิญดิเชันก็ได้เป็นฝันใจนะ,ะอ๋อเหรอครับเป็นนังงานจีนนะคะอ๋อแสดงสมัยก่อนนี่ก็เป็นนังงานเดินสายเหมือนกันเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในตองอูะะอ๋อเหรอครับพออายุสักเริ่ม45เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเอ๊ะทำไมเราเริ่มอ่อนเพลียแล้วก็ร่างกายเราเริ่มเหมือนกับจะเป็นหวัดบ่อยนะคะแลวช่วงนั้นอาชีพของดิฉชันก็คือเป็นเลยขาเราจะมาไอ้ข้อๆแค่ๆเจ้านายก็เรียกไปพบว่าเอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนหน้าที่ค่ะ ก็เลยเริ่มรักตัวเองแล้วก็เริ่มดูว่าทําไมเราเราเริ่มป่วยถ้าไม40กว่าเป็นได้เร็วขนาดนั้นนั่นหมะสิเพอาะนั้นช่วงนั้นเพราะพี่เองก็รู้สึกแก่นะแต่รู้สึกแก่ปีนี้ <c oughs> จริงๆ <c oughs> คือเพิ่งไปอเมริกากลับมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกปีที่ไปอเมริกาเนี่ยเด็กๆจะบอกว่าวุเดินตามพี่ไม่ทันเพราะพี่จะเดินเร็วมากนะครับแต่ปีนี้ต่างกันเลยครับพี่เดินตามพวกเขาไม่ทน <c oughs> ันปีนี้พี่จะขึ้นบันไดจะต้องโหนราวบันไดจะต้องร้องอืออะ อออะอะไรอย่างเงี้ยจะไม่คิดว่าเขาเดินเร็วเหรอฮะไม่ใช่เพราะเป็นกลุ่มเดียวกันที่เขาเคยที่เขาเคยเดินทางเห็นความเปลี่ยนแปลงใช่แล้วตั้งแต่จนถึง62นี่พี่ไม่เคยแพ้ใครเลยอพอปีนี้ปี63นี่พี่รู้สึกเลยรู้สึกเหมือนที่น้องรู้สึกเมื่อตอนอายุ40กว่าแหลักสัจติธรรมนะก็คือเฮ้ยทำไมเราเพลียง่ายทำไมเราเหนื่อยง่ายทำไมเราอยากจะนั่งพัก ขนาดเข้าไปช้อปปิ้งในห้างเนี่ยพี่เอารถเข็นน่ะอุ้ยจริงๆโอ้เหนื่อยขนาดนั้นคือไม่อยากเดินแล้วก็ให้คนที่เขาไปไปด้วยเนี่ยเข็นงานเยอะไปเปล่าไม่ได้มีเวลาพักพอรู้แต่ว่าเหนื่อยแต่อย่างคุณน้าณภัยก็ไม่ได้มีโรคประจาตัวไม่มีค่ะตอนนั้นแต่แต่มันรู้สึกเหนื่อย อาจจะเป็นเพราะว่าที่เขาบอกว่าผู้หญิงถ้าเป็นเมนพพสแล้วก็วัยทองคลังสี่สิบเก้านั่นแหละค่ะีเป็นตอนช่วงนั้นมันเร็วเกินไปเห็นความเปลี่ยนแปลงของสรีระแล้วเริ่มเริ่มมิตกเหมือนกันเพราะผู้หญิงก็ยังรักสวยรักงามใช่ถ้าคนรักสวยรักงามไม่แก่นะก็ต้องเรียกว่าก็ต้องลุกมาพัฒนาตัวเองแต่ยิ่งทํามันยิ่งสุดนะคะก็เริ่มเออเราอยู่ตรงนี้ ถนนนี้มันถนนสายอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นตึกชั้นไหนดิฉันก็วิ่งรอกมาหมดเพื่อสำอางก็เยอะอะไรก็เยอะค่ะก็มันก็ยังไม่ดีขึ้นคือต้องการจะเสริมอะไรก่อนอันดับแรกขั้งแรกเลยเนี่ยเราจะเสริมผิวพรรณให้มันตึงตึงเหมือนเดิมตึงอะมันจะไปตึงที่ที่หูก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงพอเปลี่ยนแปลงหนัหนกๆเข้าก็ไปพบแพทย์แพทย์กะบอกว่าช่วงนี้คุณมีอะไรที่มันผิดปกติ ทั้งระบบสือ่อพันระบบหายใจระบบอะไรก็เริ่มใจของไม่ค่อยดีแล้วนะอาจารย์ก็เอาละอะไรที่มันเปิดมาเจอก็ไปซื้อไปซื้อไปเป็นสมาชิกเข้าไปเป็นสมาชิกมากมายไก่ของมันยังไม่ค่อยดีขึ้นเลยอ่ะ,ะมันได้แต่พวกเราไปแค่ประมาณวันสองวันยังหาจุดไม่เจอแต่ตอนหลังนี่เริ่มรู้แล้วว่าเราเป็นภูมิแพ้มาประชุมทีไรไม่ว่าจะเป็นมาฟังอาจารย์บรรยงบรรยายที่ไหนกลับไปเนี่ยขับรถเนี่ยเราเริ่มเสียศูนย์ละเราขับรถมือเดียว แล้วเราจะต้องหยิบกระดาษบ้วนบ้วนก็สังเกตตัวเองว่าเอ๊ะถ้าเป็นหวัดเนี่ยการเป็นหวัดนี่มันจะต้องมาจากคอระบบวพนี้ไอก็ไม่ไอแต่ทำไมเสมหะมาจากข้างบนข้างบนก็ไปพบแพทย์ทางมูกออกมาทางจมูกใช่ใช่แต่บ้วนท้งบ้วนท้งเราก็มีความสุขว่าอุยมันเสียบุคลิกนะเวลาเราไปพบลูกค้าแล้วเราไปนั่งบ้วนนั่งบ้วนเลยมันไม่สวยไม่สวยไม่งามไม่งาม ก็เลยไปพบแพทย์ห <whatever forms> <interest> ูตาคอยจมูกเขาก็บอกว่าคุณเป็นภูมิแพ้นะก็ถามว่าการเป็นภูมิแพ้เนี่ยมันจะหายทํำยังไงเขาบอกว่ามันไม่หายหรอกมันต้องกินยาตลอดชีวิตอเอ๊ะแล้วทํามันไม่หายจะรักษาทําไมใช่ไหมคะดิฉันก็เริ่มมีเครืงช่ยแม่มันต้องดูแลถึงแม่รักษาก็ต้องดูแลก็ทานยาหาจา์ทานยาเขาบอกว่าพอทานยาตัวนี้เนี่ยมันก็จะไปมีไซเอฟเฟกต่อหัวใจนะมันจะบีบหัวใจ โอ้ถ้าบีบหัวใจก็จะเอาเลยเพราะว่าหัวใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันรักมากแน่ออนอนเพราะว<ๆ>่าร่างกายของคนเราจะอยู่ได้นก็ต้องหัวใจที่ดีใช,ใช่ไหมคะมันจะสั่งงานสั่งอะไรหัวใจมันต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายก็เลยงดตัวนั้นก็กลับมาอีกมาหาอาหารเสริมอีกแต่หลังกเ็เริ่มมีไอเม็ดใสๆอะไรๆมาอ่ะก็ไปเป็นสมาชิกทำโน่นทำนี่มันก็ยังไม่ดีขึ้นนะ ไอ้ปูิแพ้ไม่ดีขึ้นไม่ดีค่ะยังบ้วนทิ้งบ้วนทิ้งจนดูเลยอยังมีความรู้สึกว่ามันน่าเกลียดน่ะครับยาหมอก็ไม่อยากทานไม่อยากทานอาหารซื่งตัวอื่นก็ไม่ได้ผลแล้วแฟนก็บอกว่าแล้วจะไปหาทําไมหมอเอาก็มันก็ต้องไปอ่ะไม่สบายไปไม่ไปหาหมอที่จะไปหาใครล่ะก็ไอ้เนื้อเถียงกนอยู่นั่นแหละเฮ้ทำไงดี่ะเขาบอกอย่างนั้นคุณต้องออกไปอยู่ต่างจังหวัดอ่ะออกก็ออกทิ้งงานไปเลยไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่สามสี่เดือนที่บริสุทธิ์อากาศดีก็โชคดีมีบ้านอยู่ต่างจังหวัดมันก็ดีขึ้น แล้นี้เราก็คิดว่าเอ้ยเรายังอยากทํางาน,นอายุ <Yeah. S 2> ขนาดนี้เราจะมาหยุดทําไมเรายังเห็นว่าคนอายุ <you. S 2> ม,มากมากก็ยังทํางานได้เลยค,คนที่หยุดทํางานแล้วเนี่ยสมองก็จะหยุดใช่ไหมคะอาจาร,รย์ก็เลยกลับมากลับมาเสร็จแต่วันนั้นโชคดีสามีเขาซื้อจานดาวเทียมก็เปิดดูช่องนั้นช่วงนี้ตอนแรกก็จะไปเจอของอะไรที่มันเยอะแยะไปหมดครับก็สมัครค่าสมัครซื้อ,อใค้ว่าอะไรดีซื้อหมด วันนั้นสามีเปิดเจอช่องบิมวันทันเด้ก็เข้ามาดูเขาบอกนี่นี่เธอเธอมาดูอะไรบอกโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาบอกไม้บอกมือก็จะบิมบอมาแล้วไม่เอาไม่บงไม่บิมไม่วะแล้วเราก็ถามแล้วมันอยู่แถวไหนล่ะก็จดเบอร์แอดกก็โทรเข้ามอบริษัท เขาบอกว่าอยู่ตรงตึกอาเอสเ้ยมันใกล้นี่ถ้าอยู่แถวๆถไกลๆก็คงไม่ไปอาจารย์โชคดีที่มันใกล้อยู่ราชดาเหมือนกันเอาละมาได้เรื่องละก็เลยมาที่บริษัทมาขอเขาซื้อเขายังไม่ขายให้เขาบอกว่าต้องสมัครเป็นสมาชิกสมัครอีกแล้วเหรอฉันเบื่อแล้วเกินสมัครเนี่ยฉันไม่ชอบก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะยังไม่สมัครอยากจะศึกษาให้ดูดูให้แน่ไปซื้อหนังสือมาอ่านก่อนซื้อหนังสือของอาจารย์ว่ะ บิมเนี่ยใครเป็นคนทําและเป็นของใครอของคนไทยเ,เราเริ่มรู้สึกเราดีใจ <c oughs> เพราะเราเชื่อว่าคนไทยต้องไม่หลอกกันนะคะ <c oughs> ก็ซื้อหนังสือของอาจารย์ไปอ่านโอ้ความน่าเชื่อถือมีมากแล้วก็คนเป็นพิธีกรก็เป็นดรเสรีซึ่งเราก็รู้สึกเรักา,าท่านอยู่แล้วเพราะเราเคยฟังบรรยายท่านเป็นวิทยากรให้กับบริษัทอยู่ด้วยเริ่มใจชื้นมาสมัครเขาบอกว่าคุณอยู่เขตไหน อยู่นนทบุรีเขาก็หาตัวแทนที่นนทบุรีให้อก็เลยได้สมัครบินแล้วได้ทดลองรับประทานยังไม่ไม่ไม่ทานซื้อไปเก็บซื้อไปแล้วเก็บอีกมั่นใจยังไม่มั่นใจหรอไปเปิดกล่องดูเอาดีไม่ดีเนี่ยเอาไปให้คนอื่นก่อนไม่เดี๋ยวเดวก่อนทราบไหมครับว่ามันทํามาจากอะไรยังไง ศึกษาแล้วอ่านไปเยอขนาดนั้นอ่านประวัติของคนที่ทําด้วยอาจารย์อะไรทำอะไรมาจากใครนัอะไรรู้หมดแล้วศรัทธาตรงไหนรู้ไหมคะส้มแขกกับมังคุดสองตัวนี้เพราะว่าเล็กๆแม่เคยสอนว่าถ้าเป็นบิดหรือเป็นอะไรให้ฝนเปือยมังคุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสึกแต่เอาไปแจกเขาก่อนเอาไปให้คนที่เป็นพูิแพ้ก่อนคนละสิบสิบสิบเม็ดก็ซื้อไปแล้วไปเขาไปดูสภาพเขาไปดูเภาก่อนไปพิสูจน์กับเขาใช่ใช่ใช่เขาก็บอกว่า จะขอเีกเขาบอกไม่ได้แกต้องซื้อพอเขาบอกว่าเขาเขาได้ผลเราก็เลยบอกให้ซื้อกลับมาทานอ่าครานี้ลองเองละทานที่ไหนไปนครนายกกลับบ้านไปนไปนอนรักษาตัวที่นั่นก่อนอาจารย์เช้าสามกลางวันสามเย็นสามแล้วก่อนมังคุดอีกหนึ่งซองเพราะมังคุดอร่อยมากน้ำมังคุดน้บีมไปบิมปรากฏว่ารุ่งขึ้นสลบโอ้โหอ่อนเพียเปี้ยไปหมดเลยนี่นี่มือวันเดียววันเดียว วันรุ่งขึ้นมันโอเวอร์ดสอ๋อเขให้ทานแค่ที่เขาแนะนำนะคะครับประกวดดีดีฉันทานซะชุ่มปอดเลยแต่จริงๆมันไม่มีโอเวอร์ดสเพราะว่ามังคุดมันมันไม่มีขอโทษอาจารย์ค่ะอีกวันเดียวหายค่ะลุกขึ้นไปถวายสังฆทานได้อวิดีใจเริ่มดีใจแล้วพอมาอีกวันหนึ่งทำไมตาเราไม่คันปกติดิฉันตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยจะคันตา คันตามากตื่นมาเรื่อยว่าต้องทําอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะต,ตาแห้งด้วยแห้งด้วยนะแล้วก็เหมือนทรายอยู่ในตาอมีความรู้สึกว่าเริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นก็เริ่มทานต่ออืแล้วตอนนี้ทานต่อน,นึกมาเป็นระยะนานเท่าไหร่นะครับตอนนี้ถ้าฉันจริงก็คือประมาณสักหกเดือนหกเดือนละ อาการทั้งหลายที่มีอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างขับรถสบายขับรถสบายไม่ต้องไม่้วนนะใช่ไมไม่บ้วนไม่ถุยน่เจอแม่กระดาษที่ชื่อเลยไปไหนต้องเป็นกล่องล้วงขึ้นบ้วนวันนี้ไม่มีไม่มีไม่มีอาการเหล่านั้นละขับรถสบายขับรถสบายตาก็ไม่คันไม่คันภูมิแพ้เจอฝุ่นเจอแต่เพียงแต่ต้องระวังลมนิดหน่อยเพราะหมอก็บอกว่ามันจะเป็นต้อลมต้องให้ระวังดูแลสุขภาพดีขนาดนี้นี่เห็นผลเลยเหรอฮะว่ามาจากสาเหตุบิม ก็ตอบโจทย์ได้อะคิดว่าต้องใช่คิว่าต้องใช่เพราะใช้มาหลายอย่างแล้วนี่เนาะแต่มันไม่หายแต่พอใช้ตรงนี้มันหายมันก็น่าจะใช่ล้วเสร็จแล้วหลังจากใช้แล้วแนะนําให้คนอื่นที่ใกล้ชิดใช้บ้างไหมแนะนําค่ะค่ะน้องชายเพราะอะไรคะเพราเขาเป็นเหมือนกันเหรอฮะเป็นมากน้องชายโทรมาจากซาอุดีว่าพี่ผมจะกลับเมืองไทยค่ะ พี่พาผมไปหาหมอหน่อยหมอที่ซาอุจะผ่าตัดผมแล้วจะขูดที่ดั้งจมูกผมเพราะผมเป็นลักษณะไสนัดแล้วก็เหมือนกับมีเนื้อง,งอกอยู่ข้างในค,คขาก็กลับมา,มาพอกลับมาดิฉันพาเข้าไปหาหมอก็มีการนัดผ่าตัดและก็ผ่าด้วยพอผ่าเสร็จแล้วดิฉันก็บอกว่าน้องมานี่พี่จะพาไปรู้จักดินนะเขาก็มาครับแล้วปรากฏว่าดิฉันก็ให้เขาจัดการเรียบร้อย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาโทรทางไกลมาบอกขอบคุณมากพี่ตอนนี้ร่างกายผมดีขึ้นมผมไม่ได้ทานยาหมอที่เตรียมมาสามสี่เดือนเลยผมทานแต่ตัวนี้เขาโทรมาขอบคุณมากโอ้นี่ถ้าเกิดรู้ตัวก่อนแทบอาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ต้องผ,<ล>ผ่าตัดก็ได้เนะถ้าเกิดดูแลตัวก่อนหน้าน,น,นี้มไม่ต้องผ่าตัดแล้วมีความสุว่า เขาขอบคุณมากและทําให้เขาจิตใจดีแล้วก็หน้าที่การงานเขาขยับขึ้นเขาก็ขอบคุณมากเลยคืออย่างหลายคนที่บอกว่าได้ได้กินบิมแล้วเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายดีขึ้นครับแต่จิตใจที่อยากมีชีวิตอยู่เนี่ยมันดีขึ้นคือบางทีชีวิตที่มันทุกข์ทรมานกับโรคภัยไข้เจ็บคุณครับรู้สึกว่าจะอยู่ไปทําไมเนี่ยไม่อยากอยู่มันลาญใจใช่แต่ยังอาการของพี่นันทภานี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นป่วยเป็นโรคอะไรแต่มีความหงุดหงิด มันหุดหิดโอ้หหุดหิดมากมาก,มาก,มากจังเลยมันน,น่า,นารำคาญ <มา S 1> จริงๆเลยเพราะไม่เคยเป็นมาก่อน <ฮะ S 1> เด็กๆก็ไม่เป็นสาวๆก็ไม่เป็น <ฮะ S 1> แต่มาเป็นตอนอายุมากก็แปลกมากก็เป็นโรคที่เป็นอาการที่ทีทไ่ไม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 ่ได้หาเจอได้ง่ายๆ <ฮะ S 1> แล้วลว<ล>ันนีอ้อธิบายกับคนที่รู้จักยังไงบ้างฮะก็บอกเขาว่าสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือสุขภาพครับเงินเนี่ยหาเม็นอะไรหาได้นะดิฉันกล้าท้าเลยอืหาได้แต่สุขภาพมีหายยาก แล้วเสร็จแล้วคนที่เขาแนะนําให้ดูบิมวันทันเดตเนี่ยเขากินมังคเปล่าคะให้ค่ะให้ค่ะอ๋อเหราคะให้ทานด้วยแล้วเขาก็จิตใจดีขึ้นนะนะและสิ่งหนึ่งที่มันจะได้เป็นผลพลอยได้มาก็คือเรื่องของผิวพรรณโดยโดยสุดตัวรู้สึกไหมครับเขารู้สึกว่าผิวมันเนียนนะเนียะบางทีเราเราเราลูปขาหรือรูปแขนตัวเอะเราก็ยังนิ่มอยู่นะขาประโยงนี้ใช่ไหมคะบางทีเราก็จะหกสิบแล้วเราคงยังไม่ไม่ ไม่ไม่เ็วร้ายเท่าไหร่และไงที่เราคงกลับมาสวยได้นะจ๊ะไม่ใช่กลับมาสวยตต่นี้ยังสวยอยู่ตอนนี้ก็จะหกสิแล้วนะเป็นคุณยยาแล้วนะคะแตาว่าวาว่าววาว่าวาวาว่าว่าว้าว่าว่าันาว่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 าวาว่า่าอะไวทา่มันาันซื้อไ่่ไว้าว่า่วาว่าา่วว่าวลาว่่าน่า่าน่าว่าาวาวาว่าว่าวมาาามาาว่าาวาวาวอาว่าาว่่าว่าวาาว่อ่ว่าว่าาาาาว่า เป็นสินค้าของเมืองไทยที่ดีที่สุดนะคะหนึ่งเงินไม่รด้วยไหลด้วยดิฉันบอกแล้วดิฉันเปนคนที่ศรัทธาอะไรที่ทําจากเมืองไทยเป็นคนทค่อนข้างจะคอนเซอร์เวทีฟหน่อยว่ายังไงชาตินิยมอะชานิยมแล้วคนที่ทำเนี่ยก็คนไทยทั้งนั้นนักวิจัยก็คนไทยเรามีความรู้สึกว่าแล้วคนไทยก็คงไม่หลอกคนไทยเพราะที่ฉันถูกหลอกโดยคนต่างชาติมามามานานแล้ว อ้าวแล้วเขาไม่สงสัยเหรอครับเอ้ยมันจะทําจากสเตียรอยไหมมียามีทุกอย่างคำถามเช่นนี้มีคําถามเช่นนี้แล้วไม่ใช่แต่เฉพาะบีมตัวนี้นะแล้วมีอีกตัวหนึ่งข้อเข่ามีคนเนี่ยเขาเป็นมากครับเขาไปเจอกันที่นครนายกมิฉันบอกพี่พี่ลงทุนแค่นี้นะเอาเป็นเลยกระปุกเดียวดีเลยอย่างนั้นหมอคนนั้นพี่ผ่าตัดแล้วนะพี่จะต้องผ่าตัดเขาพี่ต้องลองพี่เงินแค่นี้ที่หาได้ นะคะลองดูปรากฏว่าเขาโทรมาสั่งอีกสองอก็นําไปให้เขาแล้วแล้ว,ลวไม่ต้องผ่าตัดด้วยไม่ต้องผ่าตัดอย่างการจะไปเยี่ยมเขาเนี่ยวิเศษจริงๆเลยตอะแ้วเขาก็ไม่เชื่อเพระาะญาติพี่น้องเขาบอกให้ระวงังกลัวจะเป็นสเตียรอยอเขาเป็นไปไม่ได้เขาบอกเขาทานอยู่อีกที่ข้อหนึ่งเราบอกว่าก็ลองดูเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าคนไม่ป่วยเอาไปให้เขาทานเขาจะไม่ศรัทธ,ธา ด้วยเหตุนี้รายการของเราจึงต้องมีแขกรับเชิญที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงเพราะเนื่องจากว่าถ้าเรานั่งพูดไปเฉยๆว่าบินดีอย่างนั้นบินดีอย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นการโกหกหลอกลวงเพราะฉะนั้นเราจึงต้องการให้ผู้ที่มีประสบการณ์ตรงมาเจอกับตัวเองเลยเรานะครเอาละค่ะฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยสิคะที่หลายคนอาจจะกําลังเดือดร้อนอยู่ในตอนนี้ค่ะก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าท่านคิดว่านะคะคิดว่าร่างกายท่านมีปัญหาท่านอยากจะรักษาสุขภาพไว ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจถ้าลองเข้ามาบิมเนี่ยดีที่สุดสําหรับคุณเลยนะคะเพราะดิฉันได้รับการตอบสนองมาแล้วว่าบิมเนี่ยไม่ไม่ทาให้ดิฉันผิดหวังครับเพราะก,การผิดหวังไม่ใช่เรื่องที่ท้อแท้คนเรามันผิดหวังกันได้ค่ะ ดิฉันคิดว่าคนเราผิดหวังนั่นแหละมันจะเป็นครูที่ดีม,มันจะต้องเจอสิ่งดีแล้วจิตของดิฉันเนี่ยปรารถนาอยู่อย่างเดียวว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงโครคภัยไข้เจ็บจะมาอย่างไงฉันไม่ยอมแพ้เพราะพ่อเคยสอนว่าชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นไปนะลูกถ้าชีวิตไม่ดิ้นก็สิ้นใจพอ,<ข>อ,อดิฉันก็ถึงบอกว่าทุกคนต้องมีความหวังเป็นผู้หญิงก็อย่าท้อแท้ผู้หญิงเป็นผู้นําโลกเป็นผู้นําประเทศทุกวันนี้ก็เพราะผู้หญิงรัะนั้นเราต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาให้กับตัวเองเราอย่าคิดว่าเราจะต้อง หยุดอยู่แค่นี้หมอให้ฉันกินแค่นี้อันนั้นเป็นหน้าที่ของหมอหมอบอกว่ากินไปแล้วจะต้องเป็นอย่างนี้ไม่จําเป็นเราเสริมได้ทุกอย่างมันเสริมได้เสริมทั้งกายเสริมทั้งใจแล้วจะทําให้ชีวิตเราดีขึ้นทุกวันนี้จะต้องพึ่งตัวเองค่ะไม่ใช่พึ่งคนอื่นนะคะตัวเราตัวเราเป็นหมอที่ดีที่สุดดูการเปลี่ยนแปลงของร่างกายดูการเปลี่ยนแปลงของจิตใจถ้าจิตใจหงุดหงิด เราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะต้องเจ็บปวดเราก็ต้องพัฒนาตัวเราอยู่เสมอครับนะคะโอ้โหวัน้เนเห็นอาจารย์เป็นตัวอย่างอาจารย์ตังง้งหกสิบกว่าแก่เร<อ>นนะคะอาจารย์ยังไม่ท้อแท้เลยไม่ครับไม่ยอมแพ้อะไรเด็ดขาดนี่แหละค่ะชีวิตของคนเรานะคะที่บอกได้เลยว่าชีวิตไม่สิ้นก็ดินไปเพราะชีวิตไปดินก็จะสิ้นใจครับครับ,รบวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้าภามากครับขอบคุณมากครับแล้ววันนี้คุณน้าณภามันก็จะมาเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนด้วยในการดูแลสุขภาพเพื่อความสุขามงานและก็สุขภาพที่แข็งงแรรยนะคับ